สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Rung Record กันอีกแล้วนะคะ ในวันนี้เรามีการ์ดจอตัวเก่าเนาะเหลืออยู่จอรุ่น GTX1080 นะคะ ก็จะเป็นตัวเก่าแล้วเนาะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาลองดูกันว่าเขายังขุดเหรียญได้กันอยู่ไหม เราไม่ได้ขุดเหรียญ Bitcoin นะคะเพื่อนๆ เราจะมาขุดเหรียญ ETH กันนะคะ ก็คือ etereum นั่นเองนะคะ จูนการ์ดจอในการขุดเหรียญยังไงให้ได้มากกว่า 30 เมกนะคะไปเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ
สิ่งที่เราจะต้องใช้ในการขุดเหรียญนะคะ ก็คือเครื่องคอมพิวเตอร์หนึ่งเครื่องที่มีการ์ดจอนะคะ ที่เราถอดออกมาแบบนี้นะคะ ก็เพื่อให้มันระบายความร้อนได้ดีขึ้นนะคะ แล้วก็พัดลมนะคะที่เราเปิดช่วยระบายความร้อนให้กับการ์ดจอนะคะ ก็จะมีทั้งพัดลมแบบนี้แล้วก็พัดลมแยกออกมาต่างหากนะคะ เพราะว่าเวลาขุดก็คือเครื่องเขาจะมีความร้อนสูง ส่วนด้านล่างก็จะเป็น power supply นะคะ ค่ะ แล้วสำหรับขั้นตอนแรกนะคะของการที่จะขุดเหรียญอย่างของเราเนี่ย เราเปิดบัญชีสมาชิกกับเว็บ Bitkub นะคะ ก็คือเป็นเว็บที่ใช้เทรดเหรียญสกุลเงินดิจิตอลต่างๆนะคะ บนอินเทอร์เน็ตเนาะเราก็มาเปิดบัญชีกับเขาไว้นะคะ เมื่อเรามีเลขบัญชีหรือว่ามีกระเป๋าแล้ว ใช้เลขกระเป๋าเนาะหรือว่าเลขบัญชีนั่นเองนะคะ ในการเอาไปใส่ขุดนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่สนใจเดี๋ยวเราทิ้งลิงก์ไว้ให้นะคะ ตามด้านล่างนี้เนาะก็ลองเข้าไปศึกษากันดูนะคะ จากนั้นนะคะให้เรานะคะไปเข้าเว็บไซต์ What to Mine นะคะ เรามีการ์ดจอตัว 1080 กดที่ 1080 เรามีจำนวน 1 ใบนะคะติ๊กไปแล้วก็มากดที่ calculate ด้านล่างนะคะณวันนี้เราสามารถนำการ์ดจอใบนี้มาขุดเหรียญ ETH แล้วได้เงินสูงที่สุดนะคะ คือได้ต่อวันอยู่ที่ 3.70 สำหรับในขั้นตอนถัดไปนะคะ ก็ให้ไปโหลดโปรแกรม MSI Afterburner มานะคะ ซึ่งเป็นโปรแกรมสำหรับใช้จูนการ์ดจอนะคะหน้าตาเป็นแบบนี้ จากนั้นนะคะ เมื่อมีโปรแกรมจูนการ์ดจอแล้วก็ให้เพื่อนๆ ไปโหลดโปรแกรม Phoenix Miner มานะคะ ไปที่คำว่า Start Miner ค่ะ จากนั้นให้ทำการคลิกขวาแล้วก็ Edit ค่ะก็ให้วางเลขกระเป๋า ETH นะคะ ที่สมัครกับ Bitkub ลงไปแทนนะคะทำแถบสีน้ำเงินไว้นะคะ ก็คือให้เพื่อนๆตั้งเป็นชื่อเราหรือว่าชื่ออะไรก็ได้เนาะก็ให้ไปที่ Save ค่ะ เมื่อ save เสร็จแล้วนะคะ ให้ทำการ Start Miner อีกหนึ่งรอบ ดับเบิลคลิกขึ้นมา ที่เพื่อนๆเห็นนี่คือโปรแกรมก็คือเขาเริ่มขุดแล้วนะคะในโปรแกรมจูนการ์ดจอนะจะมีอุณหภูมิบอกของการ์ดจอนะตรง speed พัดลมนี่ก็คือเราสามารถตั้งได้นะคะ ว่าให้เขาหมุนกี่รอบนะ จะเห็นว่าตรงที่เป็น speed สีฟ้านะคะ เขาจะเขียนว่า ETH speed อยู่ที่ 21.371 เมกะเฮิรตซ์นะคะ จากนั้นนะคะให้เพื่อนๆไปโหลดโปรแกรม OGOD and ETH มานะคะแล้วก็ดับเบิลคลิกเข้าไป มันจะเป็นรูปแบบนี้นะคะ ให้ดับเบิลคลิกเข้าไปอีกหนึ่งครั้ง สำหรับโปรแกรมนี้นะคะ จะใช้สำหรับการ์ดจอเนาะ 1080 และ 1080 Ti เท่านั้นนะคะแล้วเดี๋ยวเพื่อนๆยุบหน้าจอไว้ก่อนนะคะ แล้วกลับไปที่ Start Miner อีกหนึ่งครั้ง ที่เราเห็นตอนแรก 20 นะคะ นี่ speed ในการขุดเขาจะเพิ่มขึ้นนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ 30 แล้วนะคะ จากนั้นนะคะไปที่โปรแกรมจูนการ์ดจอนะคะ แล้วปรับตรงที่ Core Speed เป็น 100 ติ๊กถูกนะคะ และปรับ Memory เป็น 500 ติ๊กถูก ตอนนี้ขึ้นมาแล้วนะเพื่อนๆ เป็น 32 นะคะ 34 แน่ 35 แล้วเนาะ การ์ดจอแต่ละใบเนี่ยจะปรับจูนไม่เหมือนกันนะคะ ปรับไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ดูนะคะว่าค่าตัวไหนนะคะที่ออกมาแล้วได้ค่านิ่งที่สุดนะคะ ก็คือเราก็จะใช้ค่าตัวนั้นในการขุดนะคะสำหรับการ์ดจอใบนี้นะคะ เราได้ลอง test มาแล้วนะคะว่าค่าที่เหมาะกับการ์ดจอตัวนี้นะคะ Core Speed อยู่ที่ 200 แล้วก็ Memory อยู่ที่ 900 นะคะสำหรับแรงขุดเขานะคะ ก็จะขึ้นมาอยู่ที่ 35.8 ขึ้นมาอยู่ที่ 37 แล้วค่ะ เงินในแต่ละวันของเราเนี่ยเพิ่มขึ้นตามแรงที่เราขุดได้ ก็ให้เพื่อนๆไปที่เว็บ Ethermine นะคะ คลิกที่ ETH นะคะ คือเหรียญที่เราขุดนั่นเอง ให้เอาเลขกระเป๋าของเหรียญ ETH มาวางไว้ แล้วก็ Enter นะคะ เขาก็จะบอกค่าว่าใน 1 วันเนี่ยเราจะขุดเหรียญได้ประมาณเท่านี้นะคะ ค่า average เนี่ยจะขึ้นทุกๆ 6 ชั่วโมงนะคะ และค่าก็จะต้องสัมพันธ์กับในตัวโปรแกรมนะคะ แรงขุดได้ที่ 37 เนาะ ค่า average ก็จะต้องอยู่ที่ 37 จากนั้นไปที่ setting เมื่อเรามีการขุดเหรียญนะคะ ได้ในจำนวน 0.01 ETH นะคะ เว็บไซต์นี้นะคะ ก็จะทำการโอนเงินใส่กระเป๋าให้เรานะคะ เมื่อเขาโอนจำนวนเหรียญ ETH ให้เราแล้วนะคะ ตัวเลขตรงนี้นะคะก็จะหายไปนะคะ เนื่องจากว่าเขาทำการโอนเข้าไปให้ในเว็บไซต์ Bitkub ให้เราแล้วนะถ้าเราอยากรู้นะคะว่าเขาเนี่ยโอนใส่ในบัญชีกระเป๋าให้เราเมื่อไหร่นะคะ ให้เราไปดูที่ Payout เขาจะมีบอกไว้นะ เข้ามาเช็คได้ อย่างเช่นอันนี้นะคะ ได้รับมาวันที่ 11 มีนานะคะจำนวน 0.01 จากนั้นนะคะให้เรามาเข้าที่เว็บ Bitkub นะคะ ในบัญชีของเราเหรียญ ETH นะคะ ที่ถูกโอนมาก็จะมาอยู่ตรงนี้นะคะจำนวน 0.01 อย่างนี้นะคะ เป็นต้นเนาะ เมื่อเราได้เหรียญเข้ามาที่ 0.01 นะคะ ต้องการที่จะนำเหรียญนั้นมาขายนะคะ เราก็มาตั้งราคาขายเนาะ สมมุติตรงนี้ 0.01 เราตั้งราคาขายอยู่ที่ 75,000นะคะ เงินบาทที่เราจะได้รับ เข้ามาก็คืออยู่ที่ 748 บาทจุด12 บาทนั่นเองค่ะ และสำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่อยากลอง test เนาะเดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะคะ แล้วเข้าไปที่โฟลเดอร์ Phoenix Miner นะคะ จากนั้นให้ไปหาที่โปรแกรม Start Miner นะคะ แล้วก็ให้เพื่อนๆลองดูนะคะว่าเครื่องตัวเองเนี่ยมีแรงขุดกันอยู่ที่เท่าไหร่นะคะเผื่อใครจะลอง test กันดูเนาะกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับ rung record นะคะ บ๊ายบาย